ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ให้ผมเข้าร่วมเป็น hunter ด้วยได้ไหม ขอแค่ให้ไปช่วยพี่ปันก็พอ
ผมไปตามหาเบาะแสเกี่ยวกับพวก hunter มาครับ
แล้วพวกคุณรู้จักคุณพ่อได้ยังไง
เฟอราตู น้องชายต่างแม่ของฉัน ฉันคิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกับบาทหลวงรากูลที่เป็นเจ้าของบ้านเด็กกำพร้าที่นายเคยอยู่
ข้าเป็นน้องชายของท่านนะ รามิน ข้าจะทำแบบนี้กับข้าไม่ได้อะ
แล้วการที่เจ้าฆ่าแวมไพร์อาวุโสในสภา มันทำได้เหรอ
นายท่านคือทายาทโดยธรรมของประมุขคนก่อน ดังนั้นประมุขคนต่อไปของโชโนเอล คือนายท่านรามิน
ไม่ใช่เรื่องของแก ขี้ข้า
ผมเป็นคนดูแลตระกูลนี้ ใครที่คิดร้ายหรือคิดกบฏต่อนายท่าน มันต้องเป็นเรื่องของผมอยู่แล้วครับ
ถ้าไม่อยากได้ตำแหน่งผู้นำเอาไหมข้าสิ ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเฟอราตู เราตกลงกันเองไม่ได้
ปากบอกไม่หลงไหลในอำนาจ แต่ท่านเองอ่ะ ก็อยากจะขึ้นปกครองโชโนเอล ป่านนี้คงหวังต่อซาตานแล้ว อยากให้ท่านพ่อตายไวๆอ่ะ
ข้าเห็นเจ้าเป็นน้องชายแท้ๆของข้ามาโดยตลอด ถึงแม้ว่าเราจะเป็นพี่น้องต่างแม่ก็ตามที แต่มันเป็นเพราะความโลภรู้จักคองเจ้า ข้าได้แม้กระทั่งคนที่คิดต่าง มันทำให้ข้ารู้แล้วว่า เจ้าไม่สมควรจะอยู่ที่นี่ แต่เห็นแก่หน้าท่านพ่อ ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า
แต่นายท่าน
เจ้าจะถูกในประเทศเราจากกรีนมัว ไปซะ แล้วอย่ากลับมาอีก
ภาพนี้เป็นภาพที่เด็กๆเคยวาดไว้ ผมเห็นรอยแผลที่คอ เลยทำให้ผมนึกถึงเฟอร์ราตูครับ คุณปันเคยอยู่ที่นั่น พอจะจำเรื่องราวเกี่ยวกับบาทหลวงดากูลได้ไหมครับ
ตอนนั้นผมเด็กอะ จำอะไรแทบจะไม่ได้ ส่วนเรื่องแผลเป็นนั่นอะ ผมก็จำไม่ได้คุณพ่อมีแผลเป็นนี้อยู่ด้วย
เหมือนสองเราถูกลิขิตใช้ชะตาร่วมกันให้เรา มาเต้นรำใต้เงาของแสงจันทร์เหมือนกับในค่ำคืนนี้เจอใครมากมายแต่ใจ ก็รู้ดี ชะตานั้นจะลิขิตให้เรานั้นได้พบกันอีกใต้แสงของดวงจันทร์ เจอใคร มากมายแต่ใจ ก็รู้ดี ชะตานั้นจะลิขิตให้เรานั้นได้พบกันอีกใต้แสงของดวงจันทร์ ชะตานั้นจะลิขิตให้ฉันได้บอกรักเธออีกใต้แสงของดวงจันทร์
ผมว่าเราต้องรีบจัดการเรื่องนี้ครับ ถ้าเฟอร์ตูอยู่หลังความแค้นของพวกฮันเตอร์จริง คงไม่ดีแน่ เราต้องรีบยืนยันให้ได้ว่าบาทหลวงที่บ้านเด็กกำพร้านั่นใช่เฟอร์ตูจริงๆหรือเปล่า
ปันบอกว่าบาทหลวงในความทรงจำปันเลือนลางมาก อีกอย่าง เขาก็ไม่รู้ว่าหน้าตาของเฟอร์ตูเป็นยังไง เราคงหาคำตอบกับเขาไม่ได้หรอก
ยังมีอีกวิธีนะครับ ที่นายท่านจะเห็นหน้าตาของบาทหลวงคนนั้น แล้วยืนยันด้วยตัวเองได้
มันอันตรายเกินไป อีกอย่างฉันไม่อยากใช้พลังนั้นกับปัน
เป็นเอาหนักเหมือนกันนะครับนายท่าน
อะไรนะ
ภาษามนุษย์ เขาเรียกว่าหลงครับ หลงหนักเลยนะครับช่วงนี้
หลงบ้าเลยฉันไม่เคยทำแบบนั้นซะหน่อย เมทัศน์
ขอบคุณที่มาตามคำเชิญนะครับ
ก็ถ้าคุณต้องการหาทางออกสำหรับความขัดแย้งนี้ เราก็มีจุดประสงค์เดียวกันค่ะ
ผมไปที่บ้านเด็กกำพร้ามาครับ
บ้านเด็กกำพร้า
ที่พวกคุณเคยอยู่
คุณพ่อดากรูน
คุณรู้ไหมครับว่าเขายังมีชีวิตอยู่
เป็นไปไม่ได้อะ เหตุการณ์วันนั้นมีแค่พวกฉัน3 คนที่รอดชีวิตมา
แต่เขายังมีชีวิตอยู่ครับ
ถ้าคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ เจดก็ต้องรู้เรื่องนี้
คุณก็คิดแบบนั้นใช่ไหมครับ เจดน่าจะรู้เรื่องนี้ดี เรื่องของบาทหลวงดรากูลมันมีมากกว่านั้น ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ ผมเกรงว่าเรื่องนี้จะจบไม่สวย ผมจะรบกวนขอให้คุณช่วยหาเบาะแสเรื่องนี้ได้ไหมครับ
ทำไมไม่เลือกนกแก้ว นกฟลามิงโก้ หรือนกอะไรที่มันน่ารักน่ารักไม่ได้หรือไงวะ เรื่องอีกา หล่อจะแย่
มาสืบได้ไง ว่าฉันตายหรือยัง
นี่นายคิดจะทำอะไร สร้างกองทัพแวมไพร์ขึ้นมาเพื่อไปโจมตีกลุ่มฮันเตอร์ได้นะ
แกก็เดาได้เองอยู่แล้วนี่ จะถามทำไม
ถามเพื่อให้เปลี่ยนใจ คิดทบทวนใหม่ หยุดเถอะคีอา บาดเจ็บล้มตายมันไม่คุ้มนะ
แล้วแกจะปล่อยพวกมนุษย์มันมาฆ่าพวกเราง่ายๆแบบนี้เหรอฉันไม่ได้ใจสอเหมือนนายท่านของแกหรอกนะ
คีอา อย่างน้อยก็กลับไปหานายท่านก่อน นายจะทำอะไรนายทำเลย แต่อย่าทำคนเดียว
แกก็เห็น ว่านายท่านไม่เคยเชื่ออะไรฉันเลย จะให้ฉันกลับไปทำไม เขารู้บ้างหรือเปล่าว่าฉันหายมาแบบนี้
รู้ เพราะเขาเป็นห่วงนายไง ฉันก็เป็นห่วง ทุกคนล้วนเป็นห่วงนาย หยุดเถอะ ขอร้อง
ถ้าแกไม่เอาด้วยก็ไม่ต้องมาขวาง ห่วงตัวเองกันเถอะ โดยเด็กที่ร้านสะดวกซื้อนั้นหลอกก็รู้ตัวอย่าง
ใคร ปกป้องเหรอ
ชื่ออะไรฉันก็ไม่รู้หรอก แต่ช่วงนี้ สายข่าวฉันมันบอกว่าเจออยู่ที่ฐานทัพแพนเตอร์ เผื่อใจไว้หน่อยก็ดีนะ ฉันบอกแล้วว่าพวกมนุษย์มันไว้ใจไม่ได้ โดยเฉพาะไอ้บ้านนั้นน่ะ หลอกกันเก่งทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ไม่ต้องพยายามนึกละปาน นึกไปก็เครียดเปล่า
แต่ถ้าคุณพ่อคือน้องชายที่คุณพูดถึง เราก็ควรจะรีบหาข้อมูลให้เร็วที่สุดไม่ใช่เหรอครับ
แต่ตอนนี้ นายต้องกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาหาข้อมูลของเฟอร์ตูกัน อ่าน อ้ำอ้ำ อ้ำเร็ว อร่อยไหม
อืม
นายดูเครียดกว่าฉันอีกนะ
ผมรู้ว่าคุณก็เครียดเหมือนกันนะ
นายรู้ได้ไง อ่านใจฉันได้เหรอ
ได้สิ ผมอ่านใจคุณได้เลยแหละ
งั้น ตอนนี้ฉันคิดอะไรอยู่
คุณอยากคีบตุ๊กตาใช่ไหมล่ะ
นายรู้ได้ไงอ่ะ
รู้สิ เพราะผมอ่านใจคุณได้ไงล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าคุณอ่านใจผมได้ ทำไมคุณไม่ใช้พลังนั่นไปดูว่าคุณพ่อใช่คนเดียวกับเฟอร์ตูที่คุณพูดถึงจริงหรือเปล่าล่ะ
ฉันใช้พลังควบคุมจิตใจของคนอื่นได้ แต่ย้อนความทรงจำไม่ได้หรอก
แต่ถ้าคุณเข้าไปในความคิดของคนอื่นได้คุณก็น่าจะเห็นทุกอย่างเลย
นายไม่เชื่อฉันเหรอ
ไม่ใช่ไม่เชื่อครับ แต่ผมแค่อยากจบเรื่องนี้ให้ได้เร็วที่สุด
ฉันเข้าใจ
และผมไม่อยากให้คุณหรือว่าใครต้องมาเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อีกแล้ว
ฉันจะหาวิธีจบเรื่องนี้เอง
นายท่านครับ
ผมไม่รู้ว่าคีอาพูดอะไรไปบ้าง แต่แวมไพร์ที่อยู่ในนั้น ตั้งใจจะเข้าร่วมแผนการของคีอาทั้งหมด
เหมือนสองเราถูกลิขิตใช้ชะตา